วันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินมานะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับในวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับก็คือรายการนี้เลยนะครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้นะครับตอน เก้าโมงสี่สิบแปด นาทีนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับซึ่งผมก็ได้รับเงินมาจากแอปนี้ก็หลายครั้งแล้วนะครับครั้งล่าสุดก็คือวันที่สามเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ตอน เก้าโมงสี่สิบแปด นาทีที่ผมได้รับมานะครับที่ผมได้เปิดในส่วนของ True Money Wallet ให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet เนาะได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากแอปนี้เนี่ยผมก็ถอนมาหลายครั้งแล้วนะตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับแล้วก็สี่ร้อยบาทนะครับผมย้อนกลับมานะครับ แอปนี้ทำเงินได้จริงนะครับเล่นฟรีนะในส่วนของตัวแอปนะครับชื่อว่า Novelah นะครับรูปภาพของแอปนะครับจะขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือแล้วก็ชื่อของแอปรหัสผมจะแนบไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ต้องการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมนะครับก็ไปค้นหาที่ Google Play ได้เลยนะครับตามชื่อตามชื่อด้านซ้ายมือเลยนะผมจะเขียนชื่อไว้ให้แล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ สำหรับใครต้องการนะครับกดลิงก์นะครับผมก็ด้านล่างเลยนะตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมจะแนบลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็ไปดาวน์โหลดมาเล่นดูได้นะครับส่วนวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมได้ทำคลิปสอนการสมัครไปแล้วเนาะในคลิปนี้ก็จะไม่ได้สอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรามากดตรงคำว่าฉันนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการนะครับอยากจะรับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานนะครับก็ตรงนี้จะมีคำว่าใส่รหัสเชิญเนาะนะครับใส่รหัสเชิญนะครับเราสามารถใส่รหัสเชิญได้เลยนะครับคุณจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเลยนะครับรหัสเชิญตรงนี้จะใส่ของใครก็ได้ของเพื่อนคนอื่นก็ได้นะครับหรือใครที่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถไปใส่ให้เขาได้นะครับผมผมไม่ได้บังคับว่าต้องใส่ของผมนะใส่แล้วจะถอนเงินได้ใส่แล้วถอนเงินไม่ได้นะครับผมอันนี้ไม่มีผลปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการถอนเงินนะครับแอปนี้ถอนเงินได้แน่นอนนะครับผมไม่เกี่ยวกับการใส่รหัสโค้ดหรือว่าไม่ใส่นะครับโอเคนะครับเรามาดูในเรื่องของการใช้งานกันนะครับผมตัวแอปนี้นะครับมันเป็นเมนูภาษาไทยเนาะอ่ากดมานะครับของฉันนะแล้วก็ที่ฟันเฟืองด้านบนซ้ายมือนะครับสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนภาษานะครับ ผมสมัครครั้งแรกมันก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าของใครไม่มีภาษาไทยให้เลือกนะครับ เราก็ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษได้ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวแอปนะครับ ก็จะเป็นการอ่านนิยายนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วก็ลองมาอ่านในแอปนี้ดูได้นะครับ กดเข้าไป นะครับ แล้วก็เริ่มอ่านนะครับ สำหรับตัวนิยายเนี่ยมันก็เป็นเนื้อหาภาษาไทยนะครับ เราสามารถอ่านได้เลยนะครับ เราสังเกตด้านบนขวามือของเพื่อนๆเลยนะครับ ในจอนะจะมีการนับคะแนนจากการอ่านนิยายอยู่นะครับ เป็นเหรียญสีทองนะครับ เราสามารถเลื่อนอ่านแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะจบนิยายในเรื่องนี้นะครับ คะแนนก็จะรวมสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จากการอ่านนิยายนั่นเองนะครับ คะแนนเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันทุกครั้งในการอ่านนะครับ ผมอาจจะสุ่มให้เรื่อยๆนะครับนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม คะแนนนะ เราก็อ่านแบบนี้ไปจนจบเรื่องนิยายเลยนะครับ ผมก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าของใครนะครับ อยากจะไปทำธุระอย่างอื่นนะครับ ผมก็คืออยากจะย้อนกลับไปหน้าแรกเนาะเราก็ย้อนกลับไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะ เราก็ไปทำเมนูอื่นได้นะครับ ส่วนเมนูที่สองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคำเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ จะมี การเชิญตรงนี้บอกนะครับว่าเราจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับวิธีการเชิญเนี่ยก็ให้เรากดคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีข้อความของแอปตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดที่เป็นในส่วนของลิงก์ของเราเนาะเราสามารถคัดลอกข้อความตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยคุณจะแนะนำผ่านช่องทางไหนก็ได้นะ มี ไลน์ WhatsApp Twitter Facebook หรือ YouTube นะครับ หรือ TikTok นะครับ ไอ จี นะครับ แนะนำได้ทุกช่องทางนะครับ แนะนำใครก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิท คุณแนะนำใครก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะมีกฎตรงนี้บอกนะครับ ก็คือคุณจะต้องให้เพื่อนทำภารกิจโดยการอ่านนิยายอย่างน้อยสามตอนต่อวันนะครับ ก็คือ ติดต่อกันสามวันนะครับ เราจะได้รับคะแนนทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนเนาะ ก็มีกฎตรงนี้เราต้องอ่านดูตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมด้านบนขวามือนะครับ จะมีอ่าในส่วนของการเช็คอินนะครับ ตรงนี้เลยกดเข้าไปนะสำหรับตรงหน้านี้นะครับ ก็จะมีการเช็คอินรายวันนะครับ เราสามารถกดเช็คอินนะครับ อ่ารับคะแนนรายวันได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้าทุกวันเนี่ยก็อยากจะให้เช็คอินเพื่อที่จะรับคะแนนทุกวันนะครับ ส่วนโบนัสวันนี้นะครับผมก็เป็นโบนัสรายวันในการทำภารกิจนะครับผม ผมแนะนำนะ ถ้าเราจะทำเนี่ยผมแนะนำให้เราทำอันล่างๆตรงนี้นะครับ จะง่ายที่สุดเนาะส่วนด้านบนตรงนี้สามอันเนี้ยนะครับจะยากนะครับ เพราะว่าจะเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆ เข้ามาเล่นเพิ่มเติมนะครับ การดาวน์โหลดเกมต่างๆ เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีภารกิจเพิ่มเติมให้เราทำนะครับ การทำแอปตรงนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะได้รับคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ก็คือมันจะให้เราติดตั้งและก็เปิดใช้งานแอปนะครับ เล่นเกมให้ครบเลเวล เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ภายในเวลา สิบ วันนะครับผม อ่า ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในการเล่นนะครับ เพราะว่าภารกิจมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็คะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ลอง ลองไปทำช่องทางอื่นดูเนาะ ต่อไปนะครับ บวก ห้าร้อย ด้านบนตรงนี้นะครับ บวก ห้าร้อย คะแนนนะครับ ตัวนี้จะเป็นการดูวิดีโอทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใครมีเวลาว่างก็เข้าไปดูเพื่อที่จะรับคะแนนได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่องสมบัติตรงนี้นะครับ เป็นการกดรับคะแนน ห้าร้อย คะแนนนะ อันนี้จะกดได้นะครับ อ่า กดตกลงไปเนาะ กากบาทปิดไปนะครับ อีก สาม ชั่วโมงนะครับ กดต่อได้นะครับ ต่อมานะครับผมของฉันนะ การถอนเงินนะครับ ก็เลือกไปที่ไถ่ถอนตรงนี้เลย สำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มี สอง ช่องทางให้เราเลือกนะครับ ก็เป็น True Money Wallet แล้วก็ PayPal นะครับ ขั้นต่ำในการแลก True Money Wallet นะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า เอ็ม หรือว่า สองจุดสองล้านห้าแสนคะแนนนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สำหรับขั้นต่ำในการถอนเงินเนาะ ใครสะสมคะแนนครบแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ อ่า สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ คะแนนอยู่ที่ สิบ เอ็ม นะครับ ผมก็คือ สิบ ล้านคะแนนในการถอนนะครับ ผมก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับ PayPal นะครับ ผมก็สามารถถอนได้เนาะ ขั้นต่ำก็ หนึ่งร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ถอนได้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่า วิธีการถอนสำหรับ True Money Wallet เนาะ ผมก็จะถอนที่ สี่ร้อย บาทนะครับ กดเข้าไป แล้วก็รอ ห้า วินาทีนะครับ จากนั้นก็กดเห็นด้วยนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ผมทางแอปเนี่ยเขาจะให้เราใส่ชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี True Money Wallet ของเราเลยนะครับ สำหรับ True Money Wallet นะครับ เราใช้ของใครนะครับ ก็ให้เราใส่ชื่อตามบัญชีนั้นนะครับ ถ้าเรายืมบัญชี True Money Wallet จาก อ่า ของเพื่อนหรือว่าของคนอื่นมานะครับ ก็ให้เราใส่ตามนั้นไปนะครับ แล้วก็ป้อนรหัสบัญชี True Money นะครับ ก็คือใส่เบอร์ Wallet ของเราลงไปนะครับ ทั้งสองช่องเลยนะครับ ให้เหมือนกันแล้วก็กดส่งแค่นี้เองนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับ ผมจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับ ในวันที่ สาม นะครับ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอน สิบสามนาฬิกาสี่สิบหก นาทีนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ สำหรับการถอนเงินนะครับ มีการตรวจสอบนะครับ ห้า วันทำการเนาะ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ จะมีเวลาบอกนะครับ มีวันบอกนะครับ ผมก็คือ ห้า วันทำการนะครับ ห้า วันนะครับ ผมทำการนะครับ ไม่นับวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับ ที่ถอนในส่วนของวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ทางแอปจะเริ่มนับวันจันทร์นะครับผม หรือใครที่ถอนวันศุกร์นะครับ ทางแอปก็จะเริ่มนับวันจันทร์นะครับผม เป็นการตรวจสอบยอดเงินนะครับ ก็เงินเข้าแน่นอนนะครับผม ผมเคยมีกรณีหนึ่งนะครับ ที่ถอนเงินไปนะครับ แล้วก็รอนานมากๆนะครับผม ประมาณ เจ็ด วันเนาะ อ่า ตรงนี้ก็ยังอนุมัติไม่เสร็จนะครับ อ่ายังขึ้นอนุมัติไม่เสร็จเนาะตรงนี้เนี่ยแต่ยอดเงินเนี่ยเข้า True Money Wallet แล้วนะครับผมใครที่จะเข้ามาดูประวัติการแลกเงินตรงนี้ว่ามันอนุมัติหรือว่ายังไม่ได้อนุมัติเนี่ยให้เราเข้าไปดูที่ Wallet ก่อนนะครับว่า ภายใน ห้า วันที่เรารอมาเนี่ยเงินเข้าหรือยังนะครับถ้าเงินเข้าแล้วแต่ยอดตรงนี้ยังไม่ขึ้นอนุมัติหรือว่าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็แสดงว่าเงินมันเข้าแล้วนะครับผมแต่รอทางแอปแก้ไขให้แค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับแอปนี้ก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับลองไปใช้งานดูได้เลยแอปนี้เล่นฟรีไม่มีการลงทุนไม่มีค่าสมัครไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ